เปรี้ยงเลยจ้า ไอจีแฟนจีซูยอดตามเพิ่มขนาดนี้ในคืนเดียว หลังจากที่ดิสแพทสื่อจากเกาหลีใต้ได้มีการปล่อยภาพชีวิตส่วนตัวของไอดอลสาว จีซูแบล็คพิงค์ กำลังออกเดตอยู่กับพระเอกหนุ่มรุ่นพี่อย่าง อันโบยอน และต้นสังกัดออกมายืนยันแล้วว่าทั้งสองคนกำลังอยู่ในช่วงทำความรู้จักกันด้วยความรู้สึกที่ดี feedback ที่ตามมาแบบเห็นภาพสุดๆ ก็เห็นจะเป็นความโด่งดังเปรี้ยงปร้างขึ้นแบบทะลุจุดเดือดของอัน โบยอน โดยเฉพาะยอดตามอินสตาแกรม @บอฮูนานของเขาที่ก่อนข่าวเดทออกมามีผู้ติดตามอยู่ที่ 3 ล้านคน แต่ล่าสุดเพียงข้ามคืนยอดผู้ตามทะลุ 4.3 ล้านคนอย่างรวดเร็ว สำหรับอันโบยอนเกิดวันที่ 16 พฤษภาคม พ.ศ. 2531 ปัจจุบันอายุ 35 ปีเป็นนักแสดงชาวเกาหลีใต้ เดิมทีเขาเดบิวต์เป็นนายแบบในปี พ.ศ. 2550 ก่อนจะหันเหมารับงานแสดงและเริ่มเป็นที่รู้จักจากซีรีส์ Descendant of the Sun 2016 Itaewon Class 2020 ธุรกิจปิดเกมแค้นก่อนขึ้นแท่นพระเอกเต็มตัวใน My Name 2021 และที่เพิ่งจบไปหมาดๆก็คือซีรีส์เรื่อง See You in My 19th Life หรือ ชาตินี้ก็ฝากด้วยนะ